ไม่รักดี ที่มันโง่ทิ้งเธอให้ไปมีคนอื่น
คุณเคยนึกถึงเรื่องความรักที่หายไปของคุณกันบ้างไหม
ไม่ต้องคิดมากนะ ช่วงเนี้ย มาอยู่ที่บ้านเราก่อนก็ได้ เราไม่ทำอะไรเธอหรอก
เราเกรงใจอ่ะ แล้วที่บ้านไม่ว่าเหรอ
เราอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ อีกอย่างเราเป็นแฟน
เก่ง แม่งมัวเดินหาหนังสืออยู่นั่นแหละ
ตลกว่ะ
ไปเถอะ ไม่ตบกระบาลมันเลยวะ เฮ้ยอย่าไปทำมันเลย
บนทางเดินที่แสนว่างเปล่า บนดวงดาวที่แสนกว้างใหญ่ที่สุดทางไกล ยังคงพบเจอใครคนนั้น เธอคือเพลงที่เขียนขึ้นใหม่ คือทำนองที่ลึกซึ้งถึงหัวใจ เธอมาทำให้โลกทั้งใบดูสวยงามทุกวัน อาจจะเคยแพ้พ่ายมาเท่าไรไม่หวั่นอะไรแค่มีเธอและฉัน
มีแต่ผู้ชายเฮงซวย
โลกกลมๆที่หมุนมาเจอกันให้ฉันได้เป็นของเธอ เดินผ่านวันเวลาผ่านความเดียวดายสุดท้ายได้มาพบเธอ ขอบคุณที่ฟ้าให้มาเจอ ความรักที่มันหายไป อ้อมกอดนี้จะมีแค่เธอ
อ้าวทำงานที่นี่เหรอ
อืม
ผู้เดียวเพียงคนเดียวและคนสุดท้าย
เราพักอยู่ที่นี่เหรอ
เพราะเธอฉันเข้าใจ โลกนี้น่าอยู่แค่ไหนเมื่อมีเธอ
แปลกเนาะ
ทำไมอ่ะ
ก็เราคนละสไตล์กันเลยอะแต่ก็ยังมารักกันได้
อย่าเป็นคนที่ทำให้เราผิดหวังอีกคนละกัน
นี่ฉันบอกกับเธอไปเยอะแล้วนะ
เราโง่ทำไมอะ
ที่เคยมีแต่เสียน้ำตา เธอมาทำให้ฟ้าสว่างที่เคยเลือนลาง ก็ได้พบคืนวันสดใสเธอมาเติมความฝันที่